สิวเป็นโรคที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเนี่ยจะต้องเคยเป็น เป็นโรคเกี่ยวกับรูขุมขนอักเสบแบบหนึ่ง บางคนก็จะคิดว่าสิวเนี่ยเป็นแค่เรื่องของผิวหนังเฉยๆ แต่ถ้าในมุมมองของหมอผิวหนัง สิ่งที่หมอผิวหนังจะต้องมองหาเสมอ เวลาคนไข้มารักษาสิวเนี่ยก็คือว่ามีเรื่องอื่นๆร่วมด้วยไหม เช่นมีหน้ามันหรือเปล่า เอ๊ะ ดูหน้าตาเขามีขนเยอะหรือเปล่า ขนแบบเด่นกว่าคนทั่วไป เช่นมีหนวดเยอะขึ้น มีเครา หรือมีขนเส้นอ่อนๆตามใบหน้านะคะ หรือว่าขนที่แขนเยอะขึ้นกว่าปกติ เรื่องที่สาม มีผมบางไหม มีหนังศีรษะผมบางผิดปกติ ผมร่วงเยอะไหม หรืออันที่สี่ ประจำเดือนมีความผิดปกติไหม ประจำเดือนมาสม่ำเสมอหรือเปล่า และการดูภายนอกอีกอันนึง เช่น เอ่อ มีรูปร่างเป็นยังไง ท้วมหน่อยหรือเปล่า ถ้ามีอาการทำนองเหล่านี้เนี่ย มีแนวโน้มฮอร์โมนเพศชายเกิน กว่าปกติ ซึ่งฮอร์โมนเพศชายนี่ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดสิว คำถามคือแล้วฮอร์โมนเพศชายนี้มาจากไหน สิ่งที่น่าสนใจคือในผู้หญิงที่มีลักษณะกึ่งๆฮอร์โมนเพศชายเยอะ จะมีถุงน้ำรังไข่มีมากกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่ว่าหมอผิวหนังจะดูแล้วก็จะบอกว่าแนะนำไปปรึกษาหมอสูเพิ่มเติมเพื่อตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็จะเป็นการรักษาร่วมกันระหว่างหมอผิวหนังแล้วก็หมอสูตินรีเวชค่ะ